หนูอยากกินโดนัทเคลือบน้ำตาล ไม่มีปัญหา ย่าทำได้ทุกอย่างให้หลานจ้ะ ใช่มันง่ายมาก โอ้โห คุณย่าเป็นนวดแป้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย ประสบการณ์ของผู้ที่ฝึกฝนมานานเป็นปีแบบนี้ และไม่เพียงแค่นวดแป้งเท่านั้น และยังพร้อมที่จะทอดโดนัทแสนอร่อยแล้วล่ะ ตัดด้วยแม่พิมพ์แสนพิเศษ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเยอะๆ โดนัทต้องออกมาชุ่มฉ่ำทั้งกรอบนอกและนุ่มใน ฉันคิดว่าฉันก็ทำได้เหมือนกันนะ ไม่เห็นมีอะไรยุ่งยากเลย ใช้แม่พิมพ์งั้นเหรอ ตัดแป้งโดแบบนี้ โอ้หลานรักระวังด้วย เธอทำให้ย่ากลัวนะ แล้วจากนั้นต้องใช้น้ำมันใช่ไหมคะ จำได้ว่าต้องใส่เยอะๆใช่ไหม หลังจากใส่น้ำมันก็เปิดไฟ ได้เวลาทอดกันแล้ว โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยทีคะทำไมคนเยอะแบบนี้อ่ะ โอ๊ย ห้องคงไม่ใช่ที่สำหรับเด็กจริงๆนะ หนูเกือบจะ12แล้วนะ และหนูสามารถจัดการกับคนนี้ได้ด้วย โอ้เอาไปเลย แบบนี้แหละ เราต้องปิดเตาก่อนโอ้ยถ้าอย่างชั่วหน่อย แต่ว่าตอนนั้นของฉันมันออกมาเป็นอะไรเนี่ย ไม่ใช่เรื่องดีเลย เราคงต้องทิ้งมันไปนะ มันใช้ไม่ได้แล้ว โอ้เจนเธอทำให้ย่ากลัวอีกแล้วนะ แล้วมันยุ่งยากตรงไหนกันฉันไม่เข้าใจเลย ตอนนี้ฉันมีทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ โดนัทแสนอร่อยและน่ากิน จากนั้นต้องราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปด้วยนะ และจากนั้นก็ใส่ไอซิ่ง และจะลงไปในสีผสมอาหารแสนอร่อยสีชมพูที่ฉันทำมา และเราได้ sprinkle voila พร้อมเสิร์ฟแล้ว ใช่มันออกมาดีมาก แต่ว่าย่าคงทำไม่สวยขนาดนั้น แต่ใครบอกว่าย่าทำไม่สำเร็จล่ะ ย่ารู้ความลับของโดนัทที่อร่อยด้วยนี่นะ มันก็คือน้ำตาลไอซิ่งด้านบนยังไงล่ะ เรียบง่ายและอร่อยมาก แล้วฉันจะทำยังไงดีอะแถมยังไม่เหลืออะไรให้ใช้เดาด้วย ยกเว้นแค่ชีสนี่อะ ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ชีสมันเหนียวเหมือนแป้งเลย เพราะงั้นฉันจะทำโดนัทชีสล่ะ จากนั้นก็โรยด้วยเศษมันฝรั่งทอด เอาไปเลย โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแผ่นดินไหวงั้นเหรอ ไม่ใช่ค่ะ มันคือหลานของคุณย่าใจเย็นก่อนค่ะทุกคน หนูไม่ได้เล่นนะ หนูกำลังทำอาหารให้น้องนะ และนี่คือ sprinkle พร้อมแล้ว จากนั้นก็เอาโดนัทไปคลุกให้ทั่ว มันต้องออกมาดีแน่ๆ แต่ว่ามีบางอย่างขาดไปนี่โอ้รู้แล้ว ถ้าอยากให้โดนัทอร่อยขึ้นต้องทอดให้ดีๆล่ะ แต่ว่าจะดีกว่าถ้าไม่มีกระทะนะ และมันสุกกว่าด้วยแบบนี้นะ โอ้เจนหลานต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนเนี่ยเราพร้อมกันแล้ว และจานไหนจะชนะในรอบแรกนะ อาจเป็นโดนัทจากคุณย่า หรือว่าโดนัทครีมแสนอร่อยจากเชฟล่ะ หรืออาจเป็นโดนัทชีสจากพี่เจน โอ้ว้าว ตาหนูนี่ลุกวาวเลย โอ้โห โดนัทสีชมพู สวยจังเลย และก็อร่อยมากด้วย และมีไส้สตรอเบอรี่ที่หนูชอบด้วยนะ นี่มันดีจัง ส่วนจานนี้ดูธรรมดามาก และรสชาติก็ธรรมดาเหมือนกันนะไม่ประทับใจเท่าไหร่ค่ะ โอ้ว้าวโดนัทนี่น่าสนใจจังเลยมาลองกัน มันคือชีสทั้งยืดและละลายในปากด้วยอร่อยจังเลยอะ แต่ว่าจะเลือกจานไหนดีนะ ยากจังโอ้ตัดสินใจได้แล้วล่ะ โดนัทสอดไส้สตรอเบอรี่ชนะ ใช่แล้วฉันรู้อยู่แล้ว และตอนนี้หนูอยากกินสลัด สลัดอะไรนะ ซีซ่าสลัดค่ะสลัดที่มีชื่อเสียงนะฉันทำได้ ตอนนี้ต้องสับทุกอย่างให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โอ้หลานรักหยุดทำแบบนั้นได้แล้ว ในครัวเธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะโดยเฉพาะตอนที่เธอมีมีดอยู่ในมือนะต้องหั่นผักอย่างระมัดระวังและจัดวางให้สวยงามในจานแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนไก่ต้องเป็นไก่เนื้อนุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากด้วยหั่นแล้วก็วางบนผักเลยสวยงามมากฉันคงพูดแบบนั้นไม่ได้ตอนนี้ฉันแสดงให้เห็นว่าการเสิร์ฟสลัดที่สวยงามมันเป็นยังไงและเพื่อจะทำมันจะใส่ผักเขียวๆลงไปในเครื่องปั่นแบบนี้จากนั้นเติมน้ำเล็กน้อยแล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องเลย เอ้ยนี่มันโจ๊กสีเขียวมากกว่าค่ะ มันไม่ใช่โจ๊กนะเจนมันคืออาหารชั้นสูงนะ จากนั้นก็เอาส่วนผสมมาทำเยลลี่เพื่อให้มันอร่อยมากขึ้น แล้วเราก็เอาใส่จานได้ โอ้ว้าวมันเจ๋งมากเลยใช่แล้วขอนะคะแต่ตอนนี้เราสามารถเพิ่มผักลงในจานได้ด้วยล่ะ แล้วก็หั่นอกไก่ลงไปด้วยนะ แต่ยังไม่หมด น้ำมันขวดเล็กๆจากนั้นทุกอย่างก็เข้าที่สวยงามมากเลย โอ้ใครทานสลัดกันแบบนั้นกันเนี่ย สลัดต้องใส่ชีสด้วยนะสิใช่ไหมเจนใช่แล้วค่ะคุณย่าโอ้และของฉันล่ะ ไม่มีเวลาหั่นผักแล้ว เจนนี่หลานทำพังอีกแล้วเหรอโอ้ยากที่สุดเลยมันเหมือนกองภูเขาของอาหารเหลือ แบบนี้ไม่ชนะแน่นอนต้องรีบคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ โอ้ฉันรู้แล้วตอนนี้พี่จะทำสลัดให้น้องโกเลียให้กินนะ และเราไม่จำเป็นต้องหั่นอะไรทั้งนั้น แค่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็พอแล้วเพิ่มเยลลี่ลูกตาลและก็มัชเมลโล่ด้วย ฉันอยากใส่เยลลี่มากกว่านี้ใส่ไปอีกมากกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้แบบนี้แหละ
Oh.
อ๋อเป็นจานที่สวยงามและน่ากินมากที่คุณขันของเราทำออกมานะแต่น้องกลอเรียจะชอบมันไหมนะงั้นเรามาหาคำตอบกันเลย งั้นหนูจะเริ่มจากอ๋อได้จานนี้ว้าวเยลลี่สีเขียวตลกจังเลยงั้นมาลองกัน โอ้ยแย่มากอะไม่หนูขอ dislike กับจานนี้ แล้วสลัดจานนี้ดูธรรมดาดีนะ สลัดธรรมดาธรรมดา รสชาติก็ธรรมดาธรรมดานะ ว้าว เจ๋งจังเลยนี่มันสลัดผสมกับเยลลี่มันฝรั่งก็เจลลี่ด้วยนี่ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากหนูชอบมัน และหนูเลือกจานนี้เป็นผู้ชนะละ ใช่แล้วมันอร่อยมากเย้ฉันรู้อยู่แล้วล่ะมา high five กันหน่อยน้องสาว โอ้กอเลียเร็วเข้า หนูอยากกินไข่ดาว ฮะไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วย่าทำได้พี่สาวก็ทำได้เหมือนกัน งั้นเทน้ำมันแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อน คุณย่าหนูขอนะคะ ดูเหมือนมันจะไม่ออกอะทำไมน้ำมันถึงไม่ออกมานะ ต้องขยับขวดให้แรงมากกว่านี้มั้ง โอ้หนูคิดว่ามันพังซะแล้วอะโอ้เจนไม่ระวังเลยนะ งั้นย่ามาทำอาหารดีกว่า ตอกไข่ลงไป2 ฟองแบบนี้ หนูก็ตอกไข่เหมือนกัน โอ้ได้ไงอะฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ไม่มีใครทำไข่กันแบบนั้นแล้วล่ะ นี่ต่างหากที่ฉันจะทำ ก่อนอื่นเราต้องอุ่นครีมแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ผิวส้มลงไป และส่วนผสมลับลงไปด้วยนะ มันจะช่วยให้จานนี้ออกมาเป็นแบบเดียวกันกับในร้านอาหารที่ดีที่สุดในโลกเลย จากนั้นก็สับลูกพีชลงไป และเติมสารพิเศษของอาหารโมเลกุลลงไปด้วย เอาล่ะได้เวลาสร้างความมหัศจรรย์ของการทำอาหารแล้ว และนี่ก็คือไข่ดาวโมเลกุล โอ้ว้าวหนูเคยเห็นแต่ใน YouTube นั่นเนี่ย เจนระวังด้วย โอ้ยไข่ของฉัน ทุกอย่างกำลังไหม้แล้วอะ ฝันร้ายชัดๆเลย ใช่แล้วอย่างน้อยน้องโกเลียก็จะไม่หิวแล้วล่ะ ไข่ของคุณย่าดูน่ากินมาก ใช่เจนในรอบนี้เธอไม่มีโอกาสชนะเลย และน้องกลอเรียจะชอบอาหารโมเลกุลไหมนะ งั้นเรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่า เริ่มจากจานไหนดีนะ หนูอยากลองจานนี้ล่ะ ใช่ไม่เลวเลย แล้วนี่คืออะไรอะหนูจะไม่ลองมันเด็ดขาด เป็นไข่ที่ไม่ธรรมดาเลย โอ้ว้าว แล้วมันก็หวานด้วยอร่อยจัง หนูชอบมัน หนูเลือกจานนี้แหละผู้ชนะ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ คุณย่าอย่าเพิ่งอ่านหนังสือค่ะ หนูอยากกินแซนด์วิช ได้เลยจ้ะหนูน้อย เราชอบทำอาหารรอบนี้เธอไม่ชนะแน่นอน แซนด์วิชทำง่ายมาก ฉันชอบกินขนมปังกับนูเทลล่าอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้จะทำให้มันอร่อยยิ่งกว่าเดิม ฉันจะเพิ่มท็อปปิ้งหวานๆด้วย มาร์ชเมลโล่ที่ฉันชอบ ช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ แล้วก็เยลลี่หวานๆอมเปรี้ยวด้วยนะ โอ้นี่มันน่ากินจังเลยอะแต่ว่ายังขาดอะไรไปนะอ๋อใช่แล้วล่ะเจลหวานๆแล้วก็ลูกกวาดซูซ่าด้วย ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่เยี่ยมมากเลยล่ะ ไม่เลวเลย แต่ย่าคิดว่าทำแบบดั้งเดิมดีกว่านะ มัสตาร์ด แฮม แล้วก็ชีส ใบผักกาดด้วย รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบนี้ และตอนนี้ก็เอาไปปิ้งได้ ให้กรอบด้านนอกทั้งสองด้าน ไม่ใช่แล้วค่ะคุณย่า เราควรปิ้งขนมปังก่อนนะ จากนั้นต้องใส่ไส้ลงไปนะ ไส้ไม่ควรร้อนแบบนั้น และวัตถุดิบอันวชาก็คือหอยทาก อะไรนะ หอยทากนั่นเหรอ มันเหม็นมากเลย เหม็นอะไรคะ นี่คือกลิ่นของปารีส และจากนั้นก็มาเพิ่มอาหารทะเลกัน นี่มันกลิ่นแย่มากเลย เยี่ยมมาก และสุดท้ายเพิ่มชีสขึ้นลาด้วยนะ โอ้ย่ารู้สึกไม่ดีเลย นี่คือผลงานชิ้นเอกของการทำอาหารค่ะ วิเศษมากที่ชนะตัวเองได้แล้วล่ะ แซนด์วิชของฉันก็ดีเหมือนกัน โอ้ช็อกโกแลตละลายแล้ว แต่ฉันรู้ว่าต้องทำยังไงล่ะ เราต้องการชามใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วยนะ และจากนั้นเราสามารถวาดลวดลายด้วยช็อกโกแลตได้ มันจะแข็งตัวเป็นรูปร่างที่เราต้องการได้เลย ฉันเห็น life hack ในนี้ใน TikTok นะ เก่งมากลานย่า ทุกจานพร้อมแล้วล่ะ ผู้เข้าแข่งขันที่แตกต่างกัน และแซนด์วิชที่แตกต่างกันด้วย และน้องโกเดจะเลือกจานไหนนะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลย โอ้ อันนี้น่ากินจังเลย มาลองกัน โอ้ย นี่มันหอยทากนี่ แปลกมากนี่มันแย่สุดๆเลย ใครใส่หอยทากกันนะ แต่ว่าแซนด์วิชนี้สวยมากเลย หัวใจช็อกโกแลตเป็นความคิดที่ดีมาก อร่อยจังเลย หนูชอบแซนด์วิชหวานๆแบบนี้ แซนด์วิชอันนี้ดูบ้านๆธรรมดาดิ โอ้ จริงๆมันอร่อยมากเลย ดีกว่าของทุกคนอีก หนูให้จานนี้เป็นผู้ชนะละ โอ้ใช่ ย่าทำได้แล้ว งั้นฉันเป็นคนแรกนะ เยี่ยมมันคืออะไร โอ้ว้าวฮัมบ้าบ้าสีฟ้า เจ๋งไปเลย แล้วของเธอล่ะ ส่วนฉันก็มีของอร่อยเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะ มันคืออมยิ้มกับแมลงสาบอะเลวร้ายที่สุดเลย จะกินมันได้ยังไงเนี่ย ฮะ มีคนโชคร้ายล่ะ ออกไปห่างๆจากฉันเลยนะเจน ฉันจัดการเองได้ โอ้ว้าว นี่เป็นอมยิ้มที่อร่อยมากเลยล่ะ แค่มีแมลงสาบข้างในเท่านั้นเองนะ งั้นเราต้องเลียข้างนอกแล้วก็ทิ้งแมลงสาบไป เจนรับได้แล้วล่ะ โอ้ยเธอนี่ประหลาดจริงๆเลย เอาล่ะ ฉันมีฮับบ้าบับบ้าตัวน้อยน่ารักอยู่ อร่อยจังเลยอะท้ายที่สุดยังไงอาหารสีฟ้าก็เจ๋งกว่าอยู่ดี โอ้ไม่นะ ฉันกินอมยิ้มไปจนหมด ไม่ได้สังเกตเลยแมลงสาบอยู่ข้างในด้วยอะเอ๊ะ โอลิเวียหยุดไวๆได้แล้วเธอกินแมลงสาบไปงั้นเหรอ แต่ฉันมีหมากฝรั่งที่อร่อยมากนะ เธอกำลังขัดขวางความสุขของฉันนะ โอ้ไม่นะเจน เธอมีแมลงสาบเป็นลูกโป่งด้วยอะ อะไรกันเนี่ย ไม่นะเอ้ยทำไมแมลงสาบเป็นลูกโป่งของฉันด้วยอะตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะไม่นะไม่แมลงสาบยังอยู่กับฉันเอามันออกไปน่าขยะแขยงที่สุดเลยโอลิเวียหยุดหัวเราะทำอะไรสักอย่างสิ อะไรอยู่ในนี้นะมาดูกัน โอลิเวียเธอทำพังหมดเลยฉันอยากเดาอยู่นะ โอ้ว้าวมีของอร่อยอยู่ด้วยนี่ดูสิตาสีฟ้าเข้าฉันไหมนี่เจนพูดให้น้อยลงลงมือได้แล้วกินเร็วเข้า โอลิเวียเธอนี่มันเด็กเนิร์ดโอ้ฉันมี sprinkle สีสันสดใสด้วยเจ๋งมาลองกันเลยดีกว่า อร่อยสุดๆฉันชอบมากเลยล่ะ โอ้ว้าวแถมยังมีน้ำหวานรสเปรี้ยวด้วยนะ โอ้ใช่แล้วล่ะดีมากเธอมองอะไรล่ะเปิดฝาของเธอสิ โอ้ว้าวสีชมพูดูน่าอร่อยจังเลยอะ ฉันยังไม่ได้ลองแต่มั่นใจต้องอร่อยแน่ๆโอ้มันอร่อยจริงๆด้วยอะตอนนี้เราจะกินให้หมดเลยทุกอันเลยนะ เอาไม่นะเจน ฉันช่วยฉันด้วยฉันสำลักอะ รถพยาบาลเจนมาช่วยแล้วล่ะเพื่อน เธอรู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ แล้วเธอได้อะไรล่ะงั้นมาดูกันเลยดีกว่าโอ้ว้าวมันคือเมนทอสอะเจ๋งใช่ไหมะแล้วเธอได้อะไรล่ะฉันชอบเมนทอสจังเลยสงสัยจังเลยว่าเธอจะมีอาหารที่อร่อยกว่าของฉันไหมสีชมพูจะอร่อยเหมือนสีฟ้าของฉันหรือเปล่านะมาดูกันดีกว่า มาดูสิ ฉันมีบางอย่างที่เจ๋งมากเลยนะ มันคือหมวกกันน็อกกับแฟนต้าล่ะโอ้ว้าวฉันสงสัยจังว่ารสชาติจะเป็นยังไงตอนนี้ใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วก็ลองดูโอ้เย่ฉันสัมผัสได้ถึงน้ำโซดาที่ไหลเข้ามาในปากฉันด้วยล่ะ อร่อยจังเลยว้าวรสชาติสตรอเบอรี่นะโอลิเวียขอฉันบ้างสิเฮ้อไม่ล่ะ ก็ได้ฉันมีเซอร์ไพรส์มาฝากด้วยนะ ฉันคิดว่าน้ำโซดาของเธอมีแก๊สน้อยไปนะงั้นมาเพิ่มกันหน่อยดีกว่า ฮะ โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมีฟองในปากฉันด้วยอะฉันเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว เจนใส่อะไรลงไปกันเนี่ย ฮะโอลิเวียฉันเปียกหมดเลยอะดูสิแต่มันสวยดีนะ งั้นมาเปิดพร้อมกันเลยดีมะ โอ้ว้าวฉันได้ของอร่อยละแล้วเธอล่ะ มันคือแยมรสเชอร์รี่แสนหวานแล้วก็กระดาษสีชมพูกินได้ด้วยล่ะ เจนได้เหมือนกันแต่เป็นสีฟ้างั้นเหรอเจ๋งจังเลยอะ งั้นมาลองกันดีกว่าว้าวยำอร่อยมากเลยอะหวานมาก เจนเธอแน่ใจเหรอกระดาษนี้กินได้นะ โอ้ว้าวรสสตรอเบอรี่ล่ะ งั้นสนใจจังต้องทำยังไงดีนะจริงด้วยทายแยมลงไปบนกระดาษหวานๆดีกว่า แล้วก็เอามาม้วนแบบนี้เลย เราจะได้รสสตรอเบอรี่กับเชอร์รี่ด้วยกัน ใช่แล้วมาลองกันเลย ดูสิมันน่ากินมากโอ้อร่อยจัง ฉันก็ทำได้เหมือนกันนะฉันอยากวาดแมวบนกระดาษของฉันนะ โอ้ใช่แล้วแบบนี้แหละมีหูด้วยน่ารักมากเลย ต้องลองแล้ว ปิดไว้
I've got it.
ใช่แล้วล่ะอร่อยจังเลยดีมาก โอ้กระดาษแสนอร่อยของฉันหมดแล้วอะ จริงด้วยฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ขอกระดาษหนึ่งใบได้ปะขอหน่อยนะอย่าเพิ่งโกรธนะมาเล่นเอ็กโซกันดีกว่าใครชนะก็ได้กินกระดาษพร้อมกันไปเลยพร้อมยำสองรสเลยนะ มันต้องอร่อยสุดๆแน่นอน โอ้ว้าวเป็นความคิดที่เยี่ยมมากงั้นฉันเป็นโอจากนั้นก็เธอนะ โอ้เธอนี่เป็นอัจฉริยะจริงๆเลยฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน เป็นไงล่ะ เดี๋ยวดูสิฉันชนะแล้วล่ะเย้ฉันได้กินกระดาษแสนอร่อยแล้วล่ะ นี่มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ขอฉันเปิดก่อนได้ไหม โอ้ว้าว มันคือน้ำผลไม้แล้วก็แก้วทำมาจากเยลลี่แสนอร่อยละมันต้องอร่อยสุดๆแน่นอนโอ้เจนได้ของอร่อยอีกแล้วอะ งั้นตอนนี้มาลองน้ำผลไม้กันเลยดีกว่า อร่อยจังเลย ตอนนี้ก็เทใส่แก้วเยลลี่ของฉันแล้วก็มาลองชิมกัน น่าสนใจจังจะอร่อยกว่าเดิมไหม เอาล่ะได้เวลาแล้ว นี่มันดีกว่าเดิมอีกนะเนี่ยโอลิเวียนี่ตื่นสิออกจากฝันได้แล้วเปิดฝาเร็วเข้า เร็ว โอ้โหน่ากินจังเลยอ่ะมันคืออ่างอาบน้ำสีชมพูนี่น่ารักมาก โอ้ว้าวมันคือลูกกวาดซ่างั้นเหรอดูสิวิเศษมากเลยงั้นเติมใส่อ่างให้เต็มเลย แล้วอ่างน้ำจะไม่มีน้ำได้ยังไงล่ะใช่แล้วเจมีน้ำผลไม้อยู่นี่งั้นขอยืมหน่อยนะแบ่งให้ฉันได้สิ โอ้เย่ขอบคุณนะมาดูดีกว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าวฟองเหมือนอ่างอาบน้ำกับโฟมจริงๆเลยนะ เจ๋งมาก โอ้มันวิเศษมากเลยลองแล้วเข้าโอ้ใช่แล้วฉันไม่เคยดื่มน้ำจากอ่างน้ำมาก่อนเลยเจ๋งมากขอบคุณนะที่แบ่งกัน งั้นขอฉันลองบ้างได้ไหมอ่ะ ขอบคุณนะโอลิเวีย ฉันอยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ว้าวมันซูซ่าจริงๆด้วย มันดีมากเลยเยี่ยมอยากกินเยลลี่แก้วด้วยละ นี่มันดีจังเลยแล้วก็ตลกมากด้วย มาเป่ายิงฉุบกันเลยไม่อยากเล่นเหรอก็ได้งั้นฉันเปิดก่อนนะ โอ้ว้าวมันคือเยลลี่ Juicy Drop ละ พร้อมกับแยมรสเปรี้ยวด้วยอย่างเจ๋งอะ งั้นต้องรีบลองแล้ว เยลลี่อร่อยมากเลยล่ะแล้วแยมล่ะเดี๋ยวได้รู้กัน ไหนลองดมก่อนสิ ช่างเถอะมากินเลยดีกว่า อร่อยจังแล้วก็เปรี้ยวด้วยดีมากเลยตอนนี้มาทำเค้กชิ้นเล็กๆกันดีกว่าค่อยๆราดลงไปแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้เลย เยี่ยมมาก มันจะทั้งหวานและก็เปรี้ยวในเวลาเดียวกัน ฉันชอบการจับคู่แบบนี้นะ เจนมาดูกันดีกว่าว่าเธอได้อะไรนะ ได้เลยและฉันมีมันคือขนมเนิร์ดล่ะ ฉันฝันจะลองมันมาตั้งนานแล้วมันคือขนมสีฟ้าที่อร่อยที่สุดเลย เจนกินดูน่าอร่อยมากเลยแต่ว่าเพิ่มความเปรี้ยวให้สักหน่อยดีไหม ตอนนี้ทายาบนขนมของเธอกัน หน้าของเธอจะตลกแค่ไหนนะคอยดู อร่อยจังเลยอะ เอาแต่ทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้อะ มันไม่ควรเปรี้ยวสิโอลิเวียจะทำอะไรลงไปเนี่ยเธอใส่แยมเปรี้ยวของเธอลงไปใช่ไหมตลกดีนะ งั้นเรามาเล่นนิวนักสู้กันดีไหม ใครชนะได้เปิดก่อน ฉันต้องชนะเธอให้ได้ เย้ฉันชนะแล้วฉันมีของอะไรหรือเปล่านะ โอ้ว้าวมันคือจุ๊บจุ๊บกับชักโครกละ จุ๊บจุ๊บทั้งอร่อยและก็สวยมากเลย ท้ายที่สุดยังไงสีฟ้าก็สวยที่สุดอยู่แล้ว โอ้งั้นผงน้ำตาลนี่ งั้นมาจุ่มจุ๊บจุ๊บลงในผงกันก่อนดีกว่า ผงรสเปรี้ยวแต่อมยิ้มหวานอร่อยเข้ากันมากเลย โอ้ว้าวเจ๋งไปเลยฉันก็อยากได้เหมือนกันนะเจนให้ฉันบ้างสิ มันกำลังกวักมือเรียกฉันนะนี่ไม่อยากแบ่งเหรอ โอ้โหแหวนอมยิ้มล่ะ มาลองสวมกันดีกว่า ใช่แล้วน่ารักจังเลยมันต้องเหมาะกับฉันสุดๆแน่ มาลองรสชาติของเพชรกัน มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย หวังว่าเพชรทุกเม็ดจะเป็นแบบนี้นะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะนี่มันของฉันนะเจนลองก่อนสิแล้วค่อยบอกเธอ บีบแยมลงไปบนแหวนอมยิ้มของฉันแบบนี้ มันเปรี้ยวแต่อร่อยแน่ๆ ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะโอลิเวียขอลองบ้างสิ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะมาผสมกันดีไหม เราเทแยมเปรี้ยวของฉันให้กันและกันและจุ่มลงในผงของเธอเป็นไง โอ้ถึงมันจะเปรี้ยวสุดๆแต่มันต้องอร่อยมากแน่นอน โอ้แม่จ๋าเปรี้ยวมากจริงๆแต่ก็หยุดไม่ได้แล้วด้วยมันอร่อยมาก อร่อยจังเลยใช่แล้วเธอพูดถูก